สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้าวันนี้ วันนี้ยังเดินด้านหลังนะคะโอ้ย เสียงลมก็แรงนะคะเนี่ย เดินทางลัดดีไหมหนอ เอา เออไม่ไปค่ะเอ๊ะเดินทางตรงดีกว่า ว่าจะเดินทางลัดแต่เมื่อวานไม่ได้เดินลืมค่ะ ก็นี่แหละค่ะอุ้ย ยังมีน้ำอยู่คลุกคลิกนะคะ วันนี้ ท้องฟ้าไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ แล้วสีของท้องฟ้าก็ที่นี่ไงคะมองมี ม่วงมีเมฆด้วยนะคะ ทุกวันจะมองเห็นก้อนเมฆใช่ไหมคะ วันนี้เห็นนะคะเอี้ยงก็เลย เดินด้านหลังก็ได้ สลับกันนะคะ ด้านหลังนี้ บรรยากาศน่าจินตนาการดีไหมคะ มาอีกแล้วค่ะ ความคิดยังบรรเจิดบรรเจิด แต่สวยนะคะ ถ้าเดินในป่าแล้วเป็นท้องฟ้า เหมือนอย่างนี้เนี่ย แต่เอาความจริงก็ สีห่างกันอยู่นะคะ หน่อยหนึ่ง ไม่มีเอ้ยมันมีไฟแต่มันก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่จินตนาการอะไรมากเราก็จะไม่กลัวนะคะ แต่มันใช้กับยังไม่ได้นะคะ แค่เดินผ่านป่าก็ยังกลัวแล้วนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ อ้อยหิมะก็ยังไม่ละลายหมดนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตกหรือเปล่านะคะ พยากรณ์ก็ไม่บอกชัวร์นะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวมากนะคะ แต่ก็อยู่ที่-2 -3เหมือนเดิมนะคะ ข้ามถนนก่อนนะคะ รถมาแล้ว มัวจะมองถ่ายแล้วไม่มองรถแล้วก็ รถชนปั้งนะคะ ไม่ค่ะ ที่นี่เขาขับรถระวังกันนะคะ คือ เหมือนเขาจะมองเห็นผู้เดินอะ เหมือนแบบว่าเห็นเราเดินมาแต่ไกลๆเขาก็ชะลอรถจอดก่อนจะถึงทางม้าลายด้วยนะคะ ให้คนเราข้ามนะคะ บางทียังก็ไม่อยากจะข้ามหรอกค่ะ ให้เขาไปก่อนก็ได้แต่เขาก็คอยนะคะบางที เดินมาถึงสะพานลอยแล้วนะคะวันนี้ความสวยงามก็ปรากฏแก่สายตาเอี้ยงอีกแล้วนะคะ ทุกวันจะมืดนะคะ แต่วันนี้สวยมากเลยค่ะ ก็ขอถ่ายนิดนึงนะคะ ไม่ได้ถ่ายอย่างนี้มาหลายวันแล้ว ไม่ให้ถ่ายให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วเอี้ยงก็เลิกเรียนแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ไปโรงเรียนเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ไปฝึกงานค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะพาออกไปดูสถานที่ฝึกงานนะคะ แต่ว่าตอนนี้หิมะตกนะคะ ตกมาใหม่ ๆ เลยนะคะ นี่ อย่างสวยเลยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่0 องศานะคะ หายสวยสวยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นที่ออกมาอาจจะสวยกว่านี้นะคะว่าน่าจะตกเยอะกว่านี้นะคะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ จะพาไปดูที่ฝึกงานค่ะ เอี้ยงดูผิดนะคะ นี่สถานที่ตอนแรกคิดว่าจะอยู่ที่ที่เคยไปนะคะ แล้วดูดีๆ มันไม่ใช่ค่ะ มันอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งที่ก่อนหน้านั้นยังไม่เคยไปนะคะ เพื่อนว่าเดี๋ยวจะพาไปอะค่ะ ก็เลยต้องรีบออกมานะคะ นี่เป็นเวลาจะ6 โมงนะคะ อีกแค่10 นาที ตอนแรกก็คิดว่าที่ที่เราเคยไปเมื่อครั้งช่วงหน้าร้อนนี่ค่ะ มั่นใจมาก แต่พอมาดูอีกทีอ้าว มันไม่ใช่งานเขาเอี้ยงเลยนะคะ นี่
ค่ะ แล้วเอี้ยงก็กำลังนั่งอยู่ในรถราง นะคะ เอี้ยงเปลี่ยนใจ ลงที่อิตาเกต เพื่อจะมานั่งรถรางค่ะ ไม่ไปนั่งรถไฟ ไม่เข้าไปในตัวเมืองเลยค่ะ ก็ตอนนี้เขารถออกอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งก็ออกแล้วล่ะค่ะ
นี่เป็นเวลา 18:46 นาทีนะคะ เพิ่งมาถึงบ้านเพื่อนนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนก็จะพาไปนี่แหละค่ะ เฮ้ยโกรธให้คุณครูแล้วนะคะนี่ ให้ไปอยู่ไกลทำไมคะ แล้วดูนะคะนี่ค่ะรถตักหิมะพร้อมเลยนะคะทำงานทุกอย่างเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ เพื่อนสตาร์ทรถคอยเราแล้ว นะคะ เพื่อนที่น่ารักมากเอี้ยงก็มาถึงแล้วนะคะ ไกลมากเลยนะคะ นี่จากบ้านเอี้ยงอยู่เอี้ยงหาดูตึกก่อนนะคะ <laughs> ตึกไหนคะนี่ อันนี้ตึกแอมไปด้านนู้นเหรอคะ จะไปไหนดีคะนี่เอี้ยงต้องถามคนแล้วค่ะยิ่งถามเก่งๆอยู่ด้วยชีวิตนี้ อันนี้โบสถ์ใช่ไหมคะ อยู่ข้างโบสถ์ต้องเป็นตึกนั้นแน่เลยค่ะ คิดว่า เอี้ยงเดินไปดูตึกก็ได้ค่ะ ไม่ถามแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างๆโบสถ์ครูบอกไม่มีคนนี้ มีสองที่ค่ะ น่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ที่ยังฝึกไม่ใช่บ้านพักคนชราแล้วล่ะค่ะ คิดว่างานนี้ ให้เขาใช้ฟรีเป็นเดือนเลยนะคะ อันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมคะ ไปต่อค่ะเอี้ยง บรรยากาศดีไหมคะตอนนี้ ดีค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ คิดยังไงคะนี่ส่งมาไกลขนาดนี้ครูไม่ได้สงสารนักเรียนเลยนะคะ ว่าไป เอา ไปก็ไปค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่เจอก็ค่อยมาถามคนนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่โรงพยาบาลนะคะ ไม่ใช่บ้านพักคนชราค่ะ ก็ออกเชิงบ้านพักคนชรานะคะ แต่ไหนเป็น อันใดที่ใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะเอี้ยงเจอตึกเซแล้วนะคะ แต่ของเอี้ยงเป็นเซสองเซสองเธออยู่ไหน อันนี้คือตึกเซ ใช่ค่ะ ตึกเซ ว่าแต่ว่าเซสองนี้อยู่ไหนคะ บางทีก็เป็นบ้านพักคนชราละค่ะ เอี้ยงไปหาดูตึกเซสองก่อนนะคะ เห็นป้ายแล้ว เซสองอยู่ไหนเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ไปก่อนนะคะว่ายังไง ดูนะคะ ป้ายนี้ว่าอะไรยังไงเอ่ย ยังไงก็เห็นแต่อันนี้นะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ใช่ค่ะจำได้ว่าเป็นโบสถ์แล้วก็ตึกเซอยู่ข้างนี้ แต่ว่าไม่เห็นเซสองนะคะ หรือว่าเขาอยู่รวมกันคะเซกับเซสองเนี่ย อยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ็มจะมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าอันนี้ก็คือตึกใหญ่เลยนะคะ ตายค่ะ <laughs> คือมาทำงานฟรีนะคะ ที่ฝึกงาน ถ้าบอกว่าฝึกงานที่ประเทศนี้นะคะ ฟรีเลยค่ะ ไม่มีเงินนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ขอให้มันครบชั่วโมงแล้วก็ให้ผ่านนะคะ ถ้าเขาให้ผ่านก็ดีนะคะ หรือว่าถ้าได้ทำงานเลย เหมือนกับว่าเขาว่าคุณอยากทำงานที่นี่ต่อไหมอย่างนี้เราก็จะได้ไม่ต้องไปเรียนนะคะ เราก็ไปเรียนแค่วันเดียวนะคะ ใช่ค่ะ ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะ กลับแล้วนะคะ เพื่อนมาส่งอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็จะกลับรถกลับไปบ้านเขาเหมือนกันนะคะ ยังก็แค่ข้ามถนนขึ้นไปหา ป้ายรถไอ้นี้ก่อนนะคะป้ายรถรางก่อนนะคะ น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกค่ะยังเห็นอยู่แวบๆโอ๊ยตาย ต้องข้ามถนนแล้วค่ะเอี้ยง ข้ามถนนไปยืนข้างในแน่เลยค่ะเพราะตรงนี้มันไม่ใช่ป้าย เดี๋ยวนะคะ เอี้ยงดูก่อนนะคะเล็งก่อนนะคะ ก็รีบอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไปไม่ถูกก็ไปไม่ได้นะคะ ก็อีก3 นาทีนะคะ ที่รถรางจะมานะคะ ตอนแรกก็บอกเพื่อนว่าไม่หนาวนะคะ แต่ยืนๆไปนี่ชักจะเริ่มหนาวเหมือนกันนะคะนี่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ หนาวก็หนาวค่ะ ยังไงก็จะได้กลับอยู่แล้วล่ะค่ะนู่นนะคะ มืดเลยนะคะ แต่ก็สวยนะคะวันนี้